สวัสดี อ่า วันนี้เราจะมาสละเรือ PayPal กันนะ เพราะว่ายังไงก็คงต้องเลิกใช้ <laughs> เดี๋ยวก็จะมาถอนเงินออกก่อน อ่า ใส่ password แป๊บ อ่า password อะไรวะ อ่า ขอไปเลย สงสัยจะค้างนานไปแล้วเอามา อ่า มา นะ อ่า ตอนนี้ก็มีเงินเหลืออยู่สามสกุลที่มาไม่เหมือนกัน <laughs> อ่า เงินเยนเนี่ยมาจากติ๊กเกอร์ไลน์ของพี่ชายนะ ไม่ใช่ของผมหรอก แล้วก็ซื้อต่อมาก็เก็บไว้ใน PayPal เนี่ยไม่ได้ถอนออกมา เงินบาทนี่มาจากคุณบุษบาบริจาคให้นะ แล้วก็ไอ้ ยู เอส ดอลลาร์นี่ไม่มีอะไร convert Japan มาเป็น ยู เอส ดี ตอนนั้นจะไปทำอะไรกับเล่นคริปโตอะไรสักอย่างอะไรแลกมาใช้แล้วไปมาก็ไม่ได้ใช้ก็เลยแลกทิ้งไว้เฉยๆนะ อ่า เราจะมาถอนใช่ไหม ไอ้ถอนเดี่ยวๆเนี่ยมันมันมันไม่ได้มันมี limit อยู่ อย่างไอ้ไทยบาทเนี่ย ถอนเนี่ยมันจะด่าว่าขั้นต่ำมันจะแบบว่ามันมีขั้นต่ำมันอะว่าเท่าไหร่ไม่เอ่อการในวันสุดสัปดาห์นั้นถัดไปอ่าเนี่ยมันมีขั้นต่ำต่ำไปมันมันถอนไม่ได้นะก็ไม่มันในนี้ก็ไม่ไม่บอกนะว่าเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรกากบาทไม่ได้ต้องย้อนกลับอ่าย้อนกลับอ่า ยู เอส ดี นี่ก็เหมือนกันสิบรู้สึกสิบเหรียญจะโอนได้นะแต่ว่าค่าค่าโอนนี่เลยสิบเหรียญถอนใช่ไหมเออถอนใช่ไหมค่าโอนสิบเหรียญนะโอ้ค่าธรรมเนียมไม่มีแหมพอกดไปถัดไปปุ๊บป้าบดูเลยโดนค่าธรรมเนียมห้าสิบบาทห้าสิบบาทมันก็เหรียญกว่าๆนะนะก็ก็ไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวเราจะแปลงทุกอย่างให้เป็นเยนให้หมดแล้วก็ถอนเยนทีเดียวแล้วกันนะก็ไม่รู้แหละว่ามันจะขาดทุนกำไรอะไรก็ช่างมันเถอะนะอ่ามาแปลงเงินบาทกันก่อนเฮ้ยมันต้องไอ้นี่เลยต้องใช้คำสั่งอื่นถอยหลังไปเน็ตอืดอ่าวันนี้มันวันที่เท่าไหร่วันนี้มันวันที่ วันที่ปฏิทินเราอยู่ไหนวะ อ่า นี่ แอบ วันที่ยี่สิบเจ็ดละ กุมภานะ ตอนตีสอง วันอาทิตย์ อ่า วันอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด ตอนตีสอง มาทำอะไรตอนตีสอง <laughs> อ่า เปลี่ยนเงิน กดที่เมนูเงิน แล้วก็นี่ แปลงเป็นสกุลเงิน เราแปลง แปลงสกุลเงิน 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 <laughs> แล้วก็ อืม ก็แปลงหมดเลย เนี่ย เรทเท่าเนี้ย เรทเท่าไหร่ไม่รู้ ก็ช่างมันเถอะ อ่า ถัดไป แปลงเงินเยน เอ้ย แปลงเงินบาทให้เป็นเยน สี่สิบเอ็ด บาท เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เยน อัตราแลกเปลี่ยน รวมนี้รวมค่าธรรมเนียมแปลงสกุลแล้ว อ่า ก็แปลงไป เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง ต่อไปก็ ยู เอส ดอลลาร์ อ่า แปลงสกุลเงิน อืม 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 แปลงสกุลเงินก็ สิบ เหรียญ เป็น ยู เอส ดอลลาร์ เอ้ย เป็นเยน ตึ๊ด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  ถัดไป จำได้ว่าตอนนั้นแรกรู้สึกจะเป็นหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสอง เยนหรืออะไรสักอย่างเลยนะ ก็ถือว่าขาดทุนนิดหน่อย <laughs> นะ ไม่เป็นไร ขาดทุนนิดหน่อย อ่า นะ ประมาณนี้ อ่ะ ไม่รู้ละ ขาดทุนนิดๆหน่อย รวมๆมาคิดไปแล้วปวดหัวเงินเราน้อยไม่ต้องคิดมาก อ่า เสร็จละ อ่า ต่อไปก็ถอนเยน นะ ศูนย์ศูนย์ละ แล้วก็ สรุปโอนเงิน นี่ กดโอนเงินได้เลยนะ จำนวนนี้เป็นเงินค่าประมาณ ไม่ประมาณแล้ว ตอนนี้เยนเท่านี้ละ สองหมื่นเก้า ไปอย่าง โอนไปธนาคาร ถัดไป ตืดๆ ไม่มีค่าธรรมเนียม มันก็แหมชอบบอกไม่มีค่าธรรมเนียม จริงๆมันรวมไว้แล้ว อ่า โอนเงินในวันสุดสัปดาห์ ใช้เวลานานเหรอช่างเถอะ <laughs> แล้วก็อันนี้ไปธนาคารนี้ ห้าวันถึงเจ็ดวัน ไม่มีค่าธรรมเนียม หนึ่งเยนเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด บาทเหรอ อ่า ช่างมัน เท่าไหร่ก็โอนเถอะ ดีกว่าเผลอว่าอีกหน่อยมันโอนมาเป็นของไทยแล้ว เดี๋ยวจะโดนเก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> มันจะหายเยอะกว่านี้ เราโอนไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน อ่า ได้เงิน แปดพัน โอเค อ่า โอเค กดเลย อ่า คุณได้โอนเงิน ตืดๆๆ แปดพัน บาท จะถึง ห้าถึงเจ็ด วัน คุณได้โอนเงินไปยังธนาคารของคุณ ตืดๆๆๆๆๆ โอนเงินตรวจสอบ เกิดล่าช้า ธนาคารจะคงคงจะเรียบร้อย เสร็จแล้ว เปล่า อ่ะ โบ ศูนย์ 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 ไม่เหลือสักบาท เอาละ คราวนี้ก็สบายใจละ เลิกใช้ PayPal ได้อย่างสบายใจ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า กี่วันจะถึงนะ อ่า ตอนนี้มัน ยี่สิบเจ็ด ตีสอง โอเค เดี๋ยวกันมาดูกันแล้วกันว่ามันจะถึงไหม ประมาณนี้ สวัสดี อ่า เราครบแล้ว เราโอนไปเมื่อวันที่หนึ่ง เอ้ย ยี่สิบเจ็ด กุมภาใช่ไหม วันนี้นี่ปาไปวันที่แปดตอนตีหนึ่งละ เที่ยงคืน ผ่านเที่ยงคืนมาแล้ว ของวันที่แปด เป็นวันที่แปด เออ นะ อ่า ผมโอนมาที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม สั่งโอนไป PayPal เอ้ย PayPal โอนเข้าไทยเนี่ย เพราะว่า ไอ้ตอนนั้น PayPal มันยังไม่บอกว่ามันจะกลับมาใช้ได้ ผมก็โอนไปแล้วก็ อ้าว โอนไปแล้วก็แล้วกันไปนะ <laughs> โอนไปแล้วก็ อ่ะ อ่า เราโอนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม ตอนตีหนึ่งเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอก ผมไม่คิดว่ามันจะโอนเร็วขนาดนี้ แอบดู เนี่ย มันมาละ เนี่ย แปดพันห้าบาท สี่สิบหก สตางค์ มาวันที่หนึ่ง ถ้ากะโอน ยี่สิบเจ็ด ตอนตีหนึ่งนะ ก็ยี่สิบแปด แล้วก็วันที่หนึ่ง สองวันเอง มาตอนตีสามด้วย ก็เท่ากับสองวันเอง ก็โอนเร็วแล้วเนี่ย นะ ก็ถือว่า อ่ะ ก็จริงๆอะอยากจะเก็บไว้ใน PayPal เยอะๆนะให้มันดูเท่ดี แต่ก็ช่วยไม่ได้ ก็เราไม่รู้นี่หว่าว่ามันจะกลับมาใช้ได้ <laughs> เนี่ย วันที่สองก็โพสต์ ผมก็โพสต์ Facebook ไปแล้วว่า เออ รู้ข่าวแล้วว่า อ้าว มันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วเว้ย นะ แล้วก็ เราก็ อ่ะ ไม่เป็นไรหรอก อะไรมันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละนะ หยวนๆ แล้วก็วันที่เจ็ด วันที่ห้ามั้ง เขาก็มีอีเมล PayPal มาว่า อ่า อ่า ตกลงคุณไม่ถูกระงับแล้วนะ คุณใช้ได้ต่อไป เออ แม่เราก็ถอนเก้อเลย <laughs> เราก็ถอนเก้อเลยนะ แต่ก็ อ่ะ นะ ถอนมาก็ดีเหมือนกันอะ มีเงินใช้ แปดพัน ก็ดีเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เรากลับมาใช้ PayPal ได้อีกครั้งหนึ่ง <coughs> วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดี